เบิ่งดูว่าคนเลี้ยงไก่บ่มีไก่สิหลายอยู่เดะไก่ หลายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มีแต่ไก่หนุ่มไก่น้อย คนเลี้ยงไก่กะมีไก่อยู่เด้อ บ่ใช่ว่าบ่ บ่เลี้ยง เลี้ยงอยู่ครับ คันสิว่าถ่ายส่งคลิปลงไปคือจั่งบ่มีไก่สิว่าล่ะ มีอยู่ก็เลี้ยงไก่บ้านธรรมดานี่ล่ะ บ่แม่นเลี้ยงไก่ฟาร์มดอก มีไก่อยู่พอได้เอามาต้มแหน่ จับไปชั่งกิโลขายแหน่ เผลอเผลอก็เอาไปตีแหน่หมู่นั้นล่ะครับ มีอยู่ไก่ก็ดาย ว่าคนเลี้ยงไก่คือบ่เห็นลงคลิปว่ามีไก่ คือบ่เห็นไก่สิว่า พี่น้องก็สิแปลกใจ ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งนำ ก็มีอยู่ แต่ว่าเลี้ยงหลายบ่ได้ บ่มีทุน อ่า ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แค่นั้นล่ะครับ ขอฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายหลายครับ